ข้อที่ 2 ค่ะ เรามาตั้งโจทย์ใหม่ สมมุติว่าเราเจอข้อสอบยากๆอย่างนี้ เรารู้ได้ยังไงว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ผู้เรียนลองสังเกตที่ choice ค่ะ สมมุติผู้เรียนไม่รู้อะไรเลยก็ตาม ผู้เรียนลองดูที่ more ค่ะ more ตัวเนี้ยจะบอกให้รู้ว่า choice นะคะ จะเกี่ยวกับการเปรียบเทียบค่ะผู้เรียนจดเลยค่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบค่ะ ข้อนี้น่าจะเป็นการเปรียบเทียบเกี่ยวกับ adverb ค่ะ แต่ข้อนี้ยากเพราะทำไม เพราะ large อันนี้เป็น adjective ค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร สมมติผู้เรียนไม่รู้เหมือนพี่จีก็ตาม ผู้เรียนอาจจะคิดว่า เฮ้ย อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง adverb ก็พอนะคะ ทีนี้ผู้เรียนมาดูที่ตัวคำถามค่ะ แน่นอนผู้เรียนจะเห็นว่า enlarge คืออะไร ไม่เป็นไรนะคะ วางไว้ก่อนค่ะ เรียนตามพี่ลิ้นจี่มานะคะ เราจะเห็น apostrophe s ค่ะ ผู้เรียนจดเลย apostrophe s บวก noun ค่ะ ผู้เรียนจะเห็นว่า apostrophe s บวก noun มีคำว่า suppliers แล้ว ก็คือดูตัวท้ายสุดค่ะ suppliers ตรงนี้มี comma แปลว่ายังไงเนี้ยเราไม่เอา noun แล้ว เพราะมี noun แล้วถูกไหมคะ